กลับแล้วอันนี้กลับแล้ว
กลับแล้วค่ะเรามาอีกต้นเดือน ถ้าต้นเดือนไม่ได้มาหนูก็ต้อง
สวยแล้วครับบ้าเลยสวยแล้วครับอะไร
ถ้าต้นเดือนไม่ได้มาหนูก็ต้องลงไปเนี่ยเพราะว่าไลฟ์สดแล้วใช่ไหมอาจารย์
ใช่ แป๊บเดียวเราเข้ามีนาแล้ววะผมเดือนหน้าเมษาแล้ว
เมษาแล้วอ่ะ
ใช่ แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสีบหูดมาโช คือคักแท้น้อย ฉันบ่อยากอายตอนเรานำผู้สาว
อืมจบ
ฉันบ่อยากอายตอนเรานำผู้สาวกางเกงในสีขาว คือเป็นพี่กอบเธอน้อ
ตายตายแล้วตายแล้วตายตายตาย
เราจะต้องไปทำงานกันนะคะทุกคน
จะต้องไปทำงานค่ะเท่ากับกระเทยไม่ได้หลับไม่ได้นอน อืม
วันนี้โทนอะไร
วันนี้เราก็คือเป็นลุคบรรยายสาวอะนะคะเราก็ต้องดูให้มันดูสุภาพ ดูสวยแต่เมื่อวานไหนบอกว่าไม่สวยสวยออก
สวยที่ไหน
อ๋อเหรอโอเค
ฉันใช้แอปช่วย
อ๋อโอเคจบละ ตายหาแล้ว
ชุดเชิ้ตก็ไม่ได้เลย
เออ
หน้าก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้เมื่อวาน วันไหนเวลาทุกทีเลยถ้าเวลางานแบบซีเรียสนะไม่ได้ทุกทีเลยไม่รู้เป็นอะไรเหมือนเวรกรรม
แต่เวลางานแบบว่านี่ก็อยู่ดีเซอร์ไพรส์ได้
งานแบบปั๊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 บได้ ทุกคนเป็นไหม
เนี่ยเขาเรียกว่างานเสียเงินนะไม่ค่อยไม่ค่อยดีเลย งานฟรีนี่คือสวยมาก
มีคนบอกลงรองพื้นง่ายมากเอาก็คนหน้าดี หน้ามันมาเยอะมันจะไปลงรองพื้นยากได้ไงคะหน้ามันมาแบบ หน้ามันแน่นแล้วอะ
พี่นัน
ทุกคนเดี๋ยวซูมขี้ตานะ
ฮัลโหลครับรบกวนพี่ฝากไปที่ reception ได้เลยครับแจ้งว่าห้องคุณแพรรี่นะครับห้า
อ้าว
ห้าศูนย์สามค่ะ
อะไรอะ
ครับใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
คืออะไรอะ
วิกผมของป้าโอ๊ตส่งมา
มีขี้มูกปะเนี่ย
ไปเอายาสระผมมายังคะอาจารย์
เอามาแล้วใช้แล้ว <laughs> ทุกคนขี้มูกค่ะขอโทษ
แยกเข้าไป ปึ๊บเข้าไป
ไปบรรยายค่ะวันนี้มีงานบรรยายตอนบ่ายสอง ทุกคนขอโทษนะคะมีน้ำมูก เราจะไปกระทำการบรรยายกันนะคะ
ไม่เนียนจัง ซูจิปิ
กล่องน้องคายนี่ไงได้มาเมื่อวานไงนี่มาเป็นเซตเลย ขายเบบีสวยมากคุณทุกคนน่ารักมาก ได้นางมาเมื่อวาน ถูกใจ
นางมาเมื่อวาน นางก็ร้องไห้ทั้งคืนเลยค่ะ มีของขวัญไหมครับวันนี้อาจารย์
เออยังไม่มีของขวัญเลยอ่ะไม่มีดอกกุหลาบสักดอกก็ไม่มีเลยวันนี้รู้สึก
เออ เออวันนี้มีของขวัญมีอะไรบ้างไหมอะคะ
วันนี้ เอฟ ซี ใจดำมากเลย
เราแต่งสายฝองอะเราก็ไม่รู้ว่าเราแต่งไปแล้วมันก็จะดูเป็นตัวประหลาดเนาะ
ฉันไม่กลับแล้วน้ำฝนเธอไม่ต้องมาถามฉันหรอกว่าเมื่อไหร่จะกลับฉันจะอยู่นี่ ฉันจะอยู่กรุงเทพแล้วฉันมีผัวอยู่กรุงเทพจบ
จบผมเป็นคนทำห้องจบ
ไม่ไปหรอกเมืองจันทร์นะมันชนบท
จริง
อ่าโทรมาแล้ว
เมื่อกี้ก็บอกอยู่นะว่าต่อ ฮัลโหลค่ะ
เอาพี่ก๊อฟกลับมาด้วยคิดถึง
พักต่อค่ะ
ใครอะใครบอกแต่ก็ไปค่ะเมษา
คืนนึงบอกนางไป
บอกแล้ว
มาไปแล้วนะคะ
ก็หนูว่าไปคุยกับนางแล้วนะเมื่อกี้อ่ะ
อืม
เออไม่รู้เรื่องมองไปแล้ว
ก็บอกว่าอ่าถ้าก็ถามแหละว่าถ้าถ้าต่อถึง
โทรลงไปบอกว่าอยากโดนแบบไอ้นี่หรือเปล่าที่กระเทยเขาไปลุมอ่ะอยากโดนอย่างนั้นไหมเดี๋ยวฉันจะลงไปจัดให้ โทรลงไปบอกถ้ามันไม่รู้เรื่องอ่ะ
ไม่ใช่เป็นหน้าที่เขา
เคยดูไหมเคยดูหรือเปล่าสุขุมวิทสิบเอ็ดอ่ะอยากโดนอย่างนั้นใช่ไหม
โอ้ย มันเป็นหน้าที่เขา
อยากโดนอย่างนั้นหรือเปล่าโทรลงไปเลยค่ะถ้าไม่อยากโดนก็คือให้เงียบไปก่อน
เออเงียบๆไปก่อนไม่เป็นไงอู้ทุกคนผมข้างหน้าดำมากเลยอะผมหน้าดกมากเลยอะ
เออ ยังไงเขาอยู่เขาต้องจ่ายตังค์เขาไม่เชิดตังค์หรอก
ทุกคนดิฉันว่าผมดกขึ้นอะ ทุกคนว่าไหม
แล้วดำน้ำไป
อ่าถ้าเลยเต็มตัว
ใส่ชุดเลยนะ
อ้าวไม่มีใครส่งของขวัญเลยเหรอ
อะไรลงอันนี้แล้วเหรอ
บัสเขาเรียกว่าลงบัสหน้าแก้มก่อนค่ะ
ถอยลงบัตรเร็วจังอะวันเนี้ย
อ้าวมันก็ต้องลงค่ะ เราแล้วแต่ค่ะเราตามความรู้สึกเราเราอยากทำอะไรก่อนก็ได้เราจะทาปากก่อนเขียนคิ้วก็ได้ค่ะแต่งหน้ายังไม่เสร็จเราจะทาปากก่อนก็ได้มันได้ดูน่ารัก
พี่ก๊อฟดูดิหนูต้องใส่กางเกงตัวนี้กลับ
อุ้ยกางเกงหมอเหรอ โรงพยาบาลอะไรอะเจ๊
ห้องพุทธ
อ๋อ
ไปเวียนโรงพยาบาลราชวิถีสามรอบก็ไม่เจอ
หาทางเข้าไม่เจออะ แล้วก็อะไรแล้วเขาต้องเอาไปคืนเขาไหมน่ะหรือเขาให้เลย
โอ้ย คืน
มาค่ะเราจะมาเสริมดั้งกันครับ จากที่มีอยู่แล้ว ช่วงนี้ทำไมงานวัดเยอะจังอาจารย์
เดี๋ยว
เออ มีทุกที่
แต่ช่วงมีนาไงเดือนมีนาก็เดินงานประจำงานวัด
มีทุกที่เลย
ที่บ้านก็มีงานประจำปีวัดก็ก็จัดช่วงมีนากัน
จมูกดีนะไม่เบี้ยว ตรงเป๊ะเลย
เหรอ
อืม แต่แล้วเนี่ย ตรงกลาง ดูสิขนาดบาปบุญขนาดทำจมูกแล้วยังต้องมานั่งไล้ดั้งอีก
รู้ด้วยว่าฉันทำกับใครฉันทำกับอาจารย์หมอจำรูน
แล้วก็ต้องมาให้ไม้กอล์ฟไล้ดั้งอีก ทำขนาดนี้ไม่ต้องไล้แล้ว ให้ไล้สะโด่งจะทิ่มหน้าตากล้องแล้ว
ฉันบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาว
สวย วันนี้วันอาทิตย์นะคะทุกคน สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ นี่มาก็เติมความเป็นแบบอะไรเข้ามาเออมันพุ่ง ฝรั่ง
ทุกคนส่งของขวัญให้ด้วย
ทุกคนจ้าขอของขวัญให้หน่อยเลยเหรอ
ขอคนดอกกุหลาบหน่อยปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอก
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอก จบ
<laughs> ทำอะไรลุงลุงพ่อมึงสิ
ลุงนี่คือเป็นพี่แม่ใช่ไหมเนี่ยอาจารย์ไปเป็นพี่แม่เขาทำอะไรวะ
ถ้ากูเป็นลุงกูก็เป็นลุงที่สวยกว่าหน้าแม่มึงอะ
ว้ายตายแล้ว
จริง เอาจริงถ้ากูเป็นลุงก็เป็นลุงที่สวยกว่าแม่มึงอะกูมั่นใจอืม
ตายแล้วแต่เช้าเลย
<laughs> ให้พรกันแต่เช้าไปเลยช่ำๆไม่มีของขวัญแต่ส่งใจได้จ้าส่งใจมาเลย
ส่งมาเลยจ้า เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการส่งของขวัญก็คือเข้าไปเติมเงินใน True Wallet
<laughs>
ส่งมาได้เลยจ้า
ขอบคุณท่านเปาท่านเปาวุ้นจิ้นนะจ๊ะอันนี้ลงอะไรคะ
อันนี้ลงสติ๊กตาก่อนค่ะ ที่เห็นตาแบบว่าหวานๆฉ่ำๆก็คือเราจะลงก่อน ซึ่งยี่ห้อก็เป็นยี่ห้อเดิมที่ไม่เคยให้สปอนเซอร์เลย ใช้ตลอดใช้จนตั้งแต่หน้าไม่สวยยันหน้าสวย ใช้ตั้งแต่
พูดยังไงวะใช้ตั้งแต่หน้าสวยนี่หลอกชมหรือหลอกด่าเนี่ย
ใช้ตั้งแต่หน้าที่ยังไม่สวย หน้าที่ยังไม่รู้เป็นอะไรยังไง ยันหน้าสวย วันนี้ต้องไปลุกสะอาดสะอ้านเพราะชุดเป็นสีเขียวขาว เราจะไม่แต่งหน้าตามสีชุดนะคะเราจะไม่แต่งหน้าให้มันเขียวนะคะ ไม่ใช่เห็นสีชุดสีเขียวก็เอะอะมะเทิงหน้าเขียว ดีเนาะผิวหน้าดีดีเนาะอาจารย์ตอนเนี้ย
วันนี้เราจะแต่งหน้าเขียวขาวค่ะ
อาจารย์ผิวหน้าดีขึ้นเยอะมากเลยเนาะ เอาจริงๆ
ดูด้วยว่าใคร
ไม่มันมันเป็นเพราะของใครเนี่ยอันเนี้ยของคลิของคลินิกหรือของของเขา
ไม่คิดว่ากินวิตามิน ช่วยเยอะผิวมันดีผิวมันละเอียดขึ้น
อืม อ๋อวิตามินผิวอะนะ
แล้วใช่แล้วก็นะก็ก็ก็ใช้ปกติแล้วพวกโฟมล้างหน้าพวกอะไรก็ใช้ของพี่หมออ้ำ ตัวครีมบำรุง
เอาแสดงว่าอ่ะก็ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะอยู่ที่ไอ ไอของบำรุง ของเพื่อนของพี่หมออ้ำใช้มันก็ปกติมันก็ไม่ได้แย่ แต่ว่าอันนี้มันเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เยอะมาก
กินวิตามินบำรุงเยอะก็เคยเห็นหนูกินเลย
เออ ดูดิหน้ามันละเอียดคุณเนี่ยมันละเอียดเห็นปะรูขุมขนดูเห็นไหม
ใช่
ไม่อันนี้เรื่องจริงเราแต่งหน้ามาเรา
ของอันนี้ของไอ สมุดอี
อ๋อวิตามินของสมุติอีอะนะอาจารย์อ๋อ
ใช่ใช่ต้องกินก่อนนอนอ่ะ
จริงเพราะเราเราเราแต่งหน้ามาเราจะรู้เลยว่า หน้ามันไอ้นี่มันละเอียดแล้วแบบรองพุงรองพื้นปกติหน้าความหยาบของความเป็นผู้ชาย
ว้ายแรงมาก
เอาจริงๆความหยาบของความเป็นผู้ชายอะเวลามันแต่งแล้วมันจะ
ผู้ชายอะไรฉันไม่เคยเป็นผู้ชายค่ะฉันเป็นชะนีมาตั้งแต่เกิดจ้า
โอ๊ย เหนื่อยว่ะ
ฉันเป็นชะนีค่ะดูยังไงเป็นผู้ชายเนี่ยดูยังไงก็คือชะนี
ชะนีชะนีชัดๆมองไปแล้วนะคะอาจารย์ ชะนีชะนีชัดๆ อยู่กรุงเทพวันสุดท้ายแล้วนะคะเราจะกลับบ้านนอกแล้ว
ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลัง
อืม
กลับไป เอ
เออเห็นไหมล่ะจบ
อพวงพวง ทุกวันคืนนอนร้องไห้
พอหมดแล้วครับ ทุกคนคะเปหน่อยค่ะเร็ว
อีกเมื่อไหร่
อุตส่าห์ร้องเพลงให้
จะโชคดี
ฟังแล้วเนี่ย
เมื่อสุริยนต์
ยำสน
สนธยา
ธยา เห็นไหมล่ะเสียง
จะกลับบ้านนา
หมูนกกาค่ะหมูนกกาก่อน
ตอนชื่อเสียง <laughs> อ๋อไม่ต้องหมูนกกามาก่อนได้ไหม
ใช่หมูนกกา ก็บินมากับเรา
<laughs> พี่คนบอกเศร้าเศร้าเศร้าอะไรล่ะเสียงดีขนาดนี้ก็เศร้าเศร้าเลย
เออ
จะไม่ให้ฉันเศร้าเลยฉันเป็นคือนักร้องที่เสียงดีคนหนึ่งนะ
ใช่จะมาให้เศร้าทำไมไม่ไม่ได้มีใครเป็นอะไร ว่าไม่ได้นะคะอาจารย์ มาให้เศร้าทำไมไม่ได้มีใครเป็นอะไร วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่แดดร้อนมาก
เหรอข้างนอกร้อนอ่ะ
โอ้โหสุด มันเป็นการบ่งบอกแล้วว่า หน้าร้อนกำลังจะมา ทุกคนขาเร็ว ดอกมงดอกไม้อ่ะ มา มา มาให้หมด
ใช่มันคือการร้องเรียงลิขสิทธิ์ค่ะทุกคนส่งดอกกุหลาบให้หน่อยมา คนละดอกสองดอกกาแฟกาแฟสักแก้วก็ส่งส่งมาเถอะแหม
เออ จริง
support กันบ้าง ของฝันของอะไรอย่ามาขี้
ของฝันของใจอย่ามาหาดูฟรี หาดูตลกฟรี ส่งส่งมาบ้างอย่ามาหาดูตลกดูอะไรฟรี ส่งส่งมาบ้างค่ะคุณ
สรุปมีงานพรีเซนเตอร์ไหมไม่มีราคาเขาไม่สู้ราคา เรียกไปสองล้านก็ไม่ได้เยอะนะพี่ก๊อฟ <laughs> เออเรียกไปสองล้านน่ะเดือนหนึ่งสองล้านเขาไม่ยอมจ่ายก็จบไปไม่เป็นไร
ไม่ได้เยอะ สองล้านที่เดือนเดียวนะ อืมก็ก็ ก็นั่นแหละค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ น่าจะไม่ได้ น่าจะไม่ได้เอาเพราะแผนถ่ายจริงๆต้องเป็นวันนี้ อย่าง
ไม่ไม่เอาอย่าไปถามค่ะอย่าไม่ไม่ตอบค่ะไม่ไม่ตอบค่ะ ไปถามไม่เอาอย่าพาดพิง ก่อนจากบ้านนะ เพื่อนมันว่าให้ช้ำสัว
ทำไมนามันสูงจังเลยอ่ะ
<laughs> เอานามันอยู่ที่ดอน
เออเหรอทำไมนา
มันไม่ได้อยู่ที่ลุ่ม
เออทำไมนาทำไมเสียงนามันสูงสูง
<laughs>
นามันเหมือนทำไมเสียงนานึกว่าเสียงเขา
ก่อนจากบ้านนะ
อืมเปล่า
เพื่อนมันว่าให้ช้ำสวง
อืมเปล่า
ไปเป็นนักร้องให้เขาลวง
ไอ้เขาล่วงอืมเปล่า
มันเจ็บที่สุด <laughs> กระเทย
<laughs> โอ้ยเสียกระเท
เอ๊ะกระเทยหล่อมาก
ย เสียกระเทย
ผิวสวยรู้รู้ค่ะไม่ต้องชมหรอก
เออไม่ต้องไปหาชมหาพูดเขาหรอก สวยเลยล่ะในกล้องมันเป็นฟิลเตอร์
เอา
อ๋อ
ทำไมช็อตทำไมช็อตกันอย่างนี้ล่ะ
เออ ไปหาชมหาอะไรในกล้องเป็นฟิลเตอร์ โอ้โห บอกว่าผิวสวยผิวอะไร
ทำไมหาช็อตกันเองอย่างนี้ล่ะ พี่ก๊อฟ
ในกล้องมันเป็นฟิลเตอร์ค่ะคุณ มาล่ะ
เออ
เออโอ้อาจารย์เนียนมาก เออถึงว่ามันสวย ถึงว่าทำไมผิวสวย ไม่แต่ของจริงอะมันสวยจริง
ช่วงนี้ติดลิเกเปลิเกหมดแล้วอ๋อเปดำดงหมดใช่ไหมคะ
เนียนมาก ขาว ชอบ
ดูเทคนิคการเขียนคิ้วนะคะ
เอาจริงถ้าสมมติว่าผิวแบบอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ที่อาจารย์บอกบำรุงเท่ากับผิวหน้าคือแบบเลิศเลยเนาะ
เนาะ
เออแต่ว่าแสดงว่ากินอะมันคงจะได้ผิวได้เลยด้วยละมั้งทั้งหมดละมั้ง
โอ้โหตั้งหลายตัวนะหนูกินอ่ะ
อ๋ออันนี้วิตามินอีไอของสมมติอีไม่ใช่ตัวเดียวเหรออาจารย์หรือว่า
ไม่ใช่หนูกินตั้งหลายตัวตัวบำรุงผิวตัว
นั่นแหละค่ะทุกคนเราทำงานหนักเนาะมันก็ต้อง
ใช่ต้องบำรุง
มันต้องบำรุง มันทำการหนัก เราก็ต้องบำรุง ให้วิตามินมันถึง
ดิฉันไม่เคยอยู่นิ่งตอนแต่งหน้าค่ะมันเป็นหน้าที่ของช่างที่จะต้องแต่งตามดิฉัน
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะเกิดเหตุการณ์เหมือนที่ไอ้นี่ค่ะสิบเอ็ดนะคะ ช่างก็จะขยุมหัวค่ะ
มันเป็นหน้าที่ของช่างที่จะต้องแบบมือไวให้ตามดิฉันค่ะ
ถูกต้องค่ะดิฉันชินแล้วค่ะ ถ้าอยู่ถ้าอยู่นิ่งๆดิฉันจะรู้สึกว่าเอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น
มันแปลกใช่ไหม
ใช่มันแปลกไป ทุกอย่างมันจะไม่ใช่ดังนั้นก็นั่นแหละค่ะ นิ่งไม่นิ่งก็แต่งเท่าเท่าเดิมค่ะเวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะ นะคะทุกคน นิ่งไม่นิ่งก็แต่งเท่าเดิมค่ะยกหางตาหางหงหางตา วันอาทิตย์ก็ไปกาแฟกันหน่อยนะคะกี่คนดูอาจารย์
พันห้า
โอ้เยอะนะเนี่ยพันห้าเนี่ยคนละดอกดอกดอกก็จบแล้วเนี่ย
พันห้าแต่ไม่มีคนให้อะไรเลยพี่ก๊อฟคิดดูสิ
เออดูโหมันมันมัน
ไม่มีคนใจดีเลยอ่ะ
มันบ่งบอกถึงการไม่ได้รักเรา
อืม
แวะเข้ามาดูอ่ะ
พันห้าเนี่ยเออคุณลงกุหลาบอะไรส่งมา
เออ ใช่สร้อยเพชรสักอัน
สวยขนาดนี้สร้อยเพชรต้องเข้าแล้ว
อืม นะคะขอดอกกุหลาบขอสร้อยเพชรหน่อยค่ะตาแล้วมันจะเริ่มมันจะเริ่มดุไปแล้ว
ตาสวยไหมเนี่ยข้างเนี้ย
เดี๋ยวพี่แป๊บนึงนะคะมันจะเริ่มดุไปแล้วแป๊บนึงนะคะทุกคน เราไปบรรยายค่ะ บรรยายธรรมด้วย เราไปบรรยายธรรมด้วย นะคะ แล้วทำไมบางที่เขาเอาทุเรียนมาขายกันแล้วอาจารย์ หรือมันทุเรียนยังไม่ค่อยเลิศ
มันยังไม่เยอะ
เดี๋ยวรอเลยค่ะสงกรานต์แล้วมีคอนเทนต์ นางสงกรานต์แน่นอนค่ะทุกคน ถ่ายกับฟอร์ดดีกว่า
เนาะ
ถ่ายกับฟอร์ดเป็นนางสงกรานต์ หมายถึงฟอร์ดเป็นนางสงกรานต์
คิ้วให้มันเป็นละหงบ้างเขียนคิ้วเนี่ย
เออคิ้ว คิ้วให้มันดูแบบว่าเออเหมือนพระรามเก้าพระรามแปดบ้าง เขียนคิ้วอะไรก็ไม่รู้
เขียนคิ้วข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งต่ำ
จริงเป็นเรื่องปกตินะคะคุณ เพราะว่ามือคนเราไม่เท่ากันฉันใด คิ้วของเราก็ไม่เท่ากันฉันนั้น เออ
องค์อะไรนะองค์ภิกขุ
พระพระพระภิกขุได้กล่าวไว้ว่า มือของเราไม่เท่ากันฉันใด
ถ้าฉันไปถ้าฉันเป็น commentator เวทีไหนและอีกระเทยคนไหนพูดอย่างนี้นะองค์พระภิกขุได้ตกรอบเลย ฉันลงศูนย์ทันทีเลยมือของเราไม่เท่ากันเนี่ยลงศูนย์ไปเลยมึงจำมา
มือของเราไม่เท่ากันฉันใด
ค่ะ เออ
หนังพระ
ลงศูนย์ไปเลยค่ะ
หนังพระภิกขุนั่นได้กล่าวไว้ว่า
อืม
มือของเราไม่เท่ากันฉันใด ฉันนั้น
คิ้วให้มันเสมอกันหน่อยสิข้างนี้ทำไมมันอย่างเงี้ย
ดูสิแม่แบบนึงฝั่งดูไม่เสร็จเลย รีบจัง
ไป
มาแล้วเหรอ
พี่บอสจ้าส่งมาแล้วได้สร้อยเพชรจริงด้วยอ่ะขอบคุณค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เนี่ยลองเออสร้อย ตาสวยไม่ใช่ละค่ะสวยทั้งหน้าค่ะ
ตาสวยเพราะช่างค่ะ ไม่ใช่เป็นตาสวยเพราะเจ้าของค่ะ
สวยทั้งหน้าค่ะ
ช่างแต่งให้ให้สวยค่ะ คุณขา ว่าบาป ใครอยากเห็นดิฉันแต่งอาจารย์ลุกดำดงบอกนะคะ เปมาค่ะ ดิฉันจะแต่งให้ลุกดำดง อุ้ยคิ้วโก่งสวยจัง เวลารีบๆเนี่ยสวย ค่ะเราย้อมคิ้วกันก่อนนะคะทุกท่าน
อันนี้คือทำอะไรคะ
ยอมให้คิ้วมันอ่อนลงไงคะอาจารย์คิ้วมันเข้มแล้วมันเหมือนผู้ชาย คิ้วมันเข้มแล้วมันไม่หวาน เพราะเพราะผมวิกที่เราใส่มันไม่ได้เป็นผมสีเข้ม ส่วนใหญ่จะเป็นสีอ่อนเราก็จะต้องยอมให้มันอ่อน เราจะเขียนอะไรมาคะคิ้วมันก็จะอ่อนลงไหม ยิ่งเราทับแล้วยิ่งพออ่อนเนี่ยหน้าเราหน้าเรามันดูเป็นฝรั่งเลย ดูเป็นตุ๊กตาเสียงกระบาล สวย เปมาเลยค่ะคุณขารอของขวัญอยู่เด้อ สวย ไป ตอนเดี๋ยวขนตานะคะ สักพักขนตาหลุดมาด้วยค่ะ
ชนะ
จบ อุ๊ยเจ๊ทำไมขำแรง
ดูเขามองไง มองแรงมากเลยอ่ะ
ทีหลังไม่ต้องมาด้วยละ มาแบบนี้
อืม มาแล้วเป็นภาระพาใจเขา
เออ มาแล้วมาเป็นภาระว่า
มาแล้วมาปวดท้องปวด
ขับรถแรงก็น่ะเลยหลุด
ไม่ไหวเลย
ขับรถแรงเหลือเกิน
แต่ยังดีนะขึ้นรถแล้วเขาไม่หลับเลย
ไม่หลับ
อืมหนูมาถึงหนูมาถึงเจ๊ยังตื่นตลอด
กลัว
อย่าปัดแก้มเยอะมันจะเหมือนนางเอกลิเก
เอาก็ตอนนี้ดำดงเขากำลังมาแรง
อืม
เราก็นางนางเอกดำดงเหมือนกันแหละ นะคะ ต่อไปนะครับ กรอบหน้าหน่อยอุ้ยดูสิ
อ๋อพี่กล้วยขอบคุณค่ะ
อะไรคะอะไรมาอะไรมา
สร้อยเพชรมาแล้ว
โอ้ยสร้อยเพชรนี่จะสามสามเส้นแล้วมั้งเนี่ย
ได้สร้อยเพชรอีกเส้นหนึ่งแล้ว
โอ้ตายแล้ว เร็วก่อนจะลงไลฟ์ขอสักห้าหกเส้น มันเริ่มเป็นกรอบเนาะอาจารย์เนาะเนี่ยดูดิ ไม่จริงๆมันเริ่มเป็นกรอบ แต่ตรงนี้ออกนิดนึง
ไม่เอาออก
โอเคโอเคจบ ไม่เอาออกเท่ากับ
แต่งหน้าอะไรเนี่ยเหมือนอะไรเนี่ย
เออเจ๊มาช่วยดูซิเขาแต่งหน้าเหมือนอะไรเนาะ เจ๊มาช่วยดูซิเขาแต่งหน้ามันเป็นยังไง
แต่งหน้าไม่เลิศเลย
จริง ประกาศหาช่างแต่งหน้าคนใหม่ค่ะ มาหยุมหัว
แต่งหน้าไม่เลิศเลยอ่ะ คนจากคนสวยๆแต่งให้ไม่สวยได้ไงเนี่ย
มีแต่ เอฟ ซี ชมว่าแต่งหน้าสวยแต่งหน้าหวาน แต่งหน้าแล้วกลายเป็นอีกคนนึง
มีคนบอกว่า อาจารย์ว่าสั้น ทำไมทำไมจริงๆกูจะเป็นอาจารย์กูก็เป็นได้ทำไมความรู้กูก็มี ทางโลกกูจบปริญญาโท ทางธรรมกูจบปริญญาเก้ากูไม่อุปโลกตัวเองเป็นอาจารย์
เออ วุ่นวาย
กูไม่ใช่อีพวกอุปโลกตั้งตัวเองเป็นนั้นใบหงใบหวยน่ะที่อย่างนั้นนะมึงไปกราบกันได้ มันจบอะไรมา กูเนี่ยมีใบความรู้ กูมีใบวิชาชีพ
จบ จบเนาะ
ได้
ได้ค่ะได้
แล้วจะวีนทำไมงง
ถูกต้องค่ะ แล้วแกจะแรงเพื่อ
อย่านะ
เขายิ่งมองกระเทยเป็นกระเทยขี้วีนอยู่ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
มีใบไหมไม่มีจะแจ้งนะ
ช่างแต่งหน้ายังต้องมีใบเลยค่ะ
ถ้าไม่มีใบจะแจ้งนะอืม ขอดูใบ อย่าให้พี่ก๊อฟจัดการเลยนะ
จริงค่ะ
เฮียพาคินเนี่ยหล่อด้วยอ่ะไปจัดการเลย
หล่อด้วยเหรอ
อืม
ไม่เป็นไรถ้าหล่อก็ให้อภัย จะว่าขนาดไหนก็ว่ามาเลย
เดี๋ยว
เอาเหรอ
ทำไมทำไมอย่างนี้
อืมมีใบไม่มีใบก็ว่ามาเลย
ทำไมอย่างนี้ล่ะทำไมสองมาตรฐานอย่างนี้ล่ะ
จะมีใบไม่มีใบอะไรก็มาเลยค่ะ คุณพาคินค่ะ
แล้วถ้าไม่หล่อล่ะ
จะด่าให้นู่นยันหน้าบ้านเลย ไม่หล่อแล้วแถมยังปากหมาอีก โอ้โห
แล้วถ้าหล่อ
ไม่เป็นไร มันยังมีอะไรที่มันแบบพอไปไอ้นี่กันได้อยู่ ถั่วๆกันไปได้ ถึงปากปากหมาแต่ว่าโอเคหน้าหล่อก็ ก็ได้อยู่ โอเค เกิดมาไม่เสียชาติเกิด
พี่กอฟทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
ถือว่าเกิดมาไม่เสียชาติเกิด จบ แต่บางคนนี่พวกตัวดี หน้ากับเข้ด่ากระเทยบ้างอะไรบ้าง บูลลี่เขาอีกไม่ได้ดูหน้าตัวเองอีก
อืม มีคนนึง สภาพเหมือนเพิ่งออกจากเรือนจำอะ
อุ้ย
แล้วมันก็มาคอมเมนต์ฉันมันบอกว่า โอ๊ยเป็นกระเทยนี่ชายแท้เดี๋ยวก็เลยไปบอกไปคอมเมนต์มันว่าเออหน้าแบบมึงเป็นชายแท้แล้วแหละเพราะถ้าเป็นกระเทยก็ลำบากมาก